สวัสดีครับ พี่น้องอาจารย์ครับ มื้อนี้ช่วง4 โมงแลงครับ มาต่อนกกับอาจารย์สมพรครับเซียนล่อง อาจารย์สมพรเอาใส่ไปต้นขามนี่ครับ เซียนล่องใส่ไปต้นดู มาต่ออยู่บ้านยังไงบ้านไสมุ่นเนาะ บ้านไสมุ่นกับบ้านทรัพย์สมบูรณ์ตำบลบ้านจันทน์อำเภอบันดุงอุดร นกเซียนล่องคู่กอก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 ครับอยู่นี่ เงียบแต่ว่าสไตล์เจ้านุ่มเปรี้ยวคันเฮ็ดแบบนี้นี่มีรุ่นครับ ส่วนผมออกมาใส่ไว้ผุนติดหนทางบ่ขันเลยตื่นรถครับ เอา นี่ครับอาจารย์สมพรครับโอ้ยบ่เห็นหุงเลยไอ้หุ่นเอา รอเสี้ยนล่องมาครับ เพิ่นสิหมานบ่หมาน กล้องก็สัวรัวคือเก่านี่ล่ะอดสาวเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย เอามาแล้วครับ
แต้มสอง
นี่ครับเซียนล่องครับผม หวัดดีพี่น้องได้ไหมโอ้ย นี่ครับ
โอ้ส่งหนาเลย
เจ้าหนุ่มเปรี้ยวจัดให้แล้วครับผม เอาหมันหมานครับผมมือนี่กับเซียนล่องหมานคนเดียว เฮ้ยเยี่ยมเลยไหม โหดใช่วะ เอาครับบานนี้สิพากันสรุปแต้มเนาะ หลังจากเซียนล่องนำไปแล้วแต้มหนึ่ง ออกมาถ้าไป นี่เอารถใหญ่มากครับ ข้าจิเมื่อละ6 โมงแรงครับอาจารย์สมพรมาแล้วครับ กับเจ้าโชคยกโป้ใส่แร่ใส่แร่นี่เอ้ยแบบนี้มีรุ่นได้พี่น้องเอ้ย มือนี่ ฮะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเลยงามๆที่แม่นตัวเสียงไงมันอยู่ทางใต้ใกล้ๆกันได้เนาะ
แม่น
โอ้ยแมนแมนพี่น้องเอ้ย ไล่ข้อนี่ ไล่ข้อน้อยๆนี่ครับนี่ สุดยอดเลยบานนี่จะเลยเจ้าโชค เอาเดี๋ยวปลดก่อนครับ สองแต้มครับสองแต้ม พี่น้อยแฮวเด้อครับอาจารย์ มีเสี้ยนล่องได้ครับ อาจารย์สมพรครับ เอาวันนี้ก็สิเมื่อบ้านสรุปคลิป อ้าวเตรียมถุงแล้วครับ โอ้สุดยอดสุดยอดเลย
เบิดมือเบิดเว้น บัดเมื่อไรบันคำ
เออ
หายังวะ
โอ้นี่ของเสี้ยนล่องครับ ตัวนี้ของเสี้ยนล่องเด้อนี่ เอา โอ้เสียงรถกับพ่อเสียงรถพี่น้องเอ้ย แต่ก็เอานกเสียงใหญ่ตัวบ่ใหญ่ได้ไอ้
ความบักเสียงเองมาโอ้ ง่ำขึ้นมา เสียงห้องออกมานี่
มื้อนี้ท่านร่องเพิ่นติดภารกิจเด้อครับเลยก็เลยมา3 คน ก็เลยหมานละมือนี่ สองแต้ม เดี๋ยวพิสูจน์หลักฐานกันเด้อครับ โอเค ตัวผู้
ของแท้
ตัวเสียงใหญ่เลยล่ะเบิ่งลายคอมันเนาะ
ไล่ความ
นี่ลายข้อน้อยๆดำๆมุนๆพี่น้องโอ้ยแง่งเบิ่งแตมือของม้อยพี่น้องเห็น นี่ครับ สุดยอด เอาใส่มันคู่อยู่ไว้ เอาเปิดผ่ามึงดู เจ้าโชคครับนกต่อตัวหลัก
เบื่อดอกมันเก่า
เอาไหมลูก เอาลูก เอา เอามา เอาเลย จอมเขาล่มเลยเด้อครับนี่
สุดยอดครับผม
สุดยอดเขาล่มเลยครับปลาลอยครับ นกต่อตัวหลัก เจ้าโชคครับ เนี่ยเอาใส่ถุงไอ้ เขาก็ดีได้เมื่อสรุปแต้มเขาดีได้เมื่ออำลาผ้าจากพี่น้องตัวบ้านนี่ พุ่น คำมานกแข่งขันดีครับทางพุ่นบ้านนี่
แก่ปลา
โอ้ย
เดี๋ยวมันมาอยู่นี่ดิ อยู่ป่า2 ปี
อ้าว หมัน ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับ มาสรุปแต้มมานี่เฮ้าเจียนลอง มาพี่ ได้คนละแต้ม วันนี้2แต้มเซียนล่อง1แต้มอาจารย์สมพร1แต้ม โอ้เยี่ยม พี่น้อยกินแห้วครับมือนี่ <laughs> เอาอำลาพระจากเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ไปละไปเข้าเมื่อ